นะครับ เรื่องของยิ่งลักษณ์ ถามว่าใครกลั่นแกล้ง หุ้นส่วนคิดว่าใครอะนะฮะศาลนัดมาศาล ไม่ยอมชี้แจงศาลไม่ยอมทำเรื่องขอศาลขอเลื่อน ไม่แจ้งเหตุผลที่ไม่มาศาล นะฮะ แล้วคิดว่าใครเป็นคนทำยิ่งลักษณ์อ่ะนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองมีคนตั้งคำถามบอกว่าเอ้า เขามาจากการเลือกตั้ง นะฮะมันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการมาศาลไม่มาศาลด้วยเหรอ ก็คงเป็นคำตอบอีกเหมือนกันนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น เกี่ยวกับเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะปรากฏว่ายิ่งลักษณ์ถูกออกหมายจับนะฮะแล้วก็น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้ง เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ย้ายข้าราชการแต่ก็ถูกเอาผิด
ค่ะเพราะว่าพยานแต่ละท่านก็จะมีประเด็นที่จะนำดิฉันที่จะขอนำสู่ต่อศาลนะคะก็ อย่างที่เรียนว่ายังมีพยานเหลืออยู่อีกหลายปากค่ะแล้วก็ล้วนเป็นปากที่มีความสำคัญนะคะก็หวังว่าเราจะได้นำพยานเข้าสู่ชั้นศาลจนครบถ้วนนะคะทุกทุกท่านค่ะ
ขออนุญาตการเมืองนิดนึงตอนนี้บทบาทของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างก็สังเกตอยู่บน คนภายนอกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
การนำมีบทบาทนำและลงสนามเลือกตั้งในอนาคต
ก็ปรากฏชื่อหลายหลายท่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้ก็ต้องคงต้องไปรอเมื่อมีเรียกว่ามีการกำหนดการเลือกตั้งที่ชัดเจนนะคะค่ะค่ะ อันนี้เพิ่งได้ยินเนี่ยแหละค่ะพี่พี่สาวได้ยินคงตกใจอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคงไม่มีเจตนาที่จะเข้ามาร่วมในเรื่องของการเมืองเลยนะคะไม่ทราบว่าท่านเลขาเขาคงไม่ทราบ ไม่เคยได้ยินค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่า พี่น้องประชาชนนะคะก็ได้ตามเขาเรียกว่าตามลักษณะของความห่วงใยนะคะซึ่งกันและกันแล้วก็การให้กำลังใจโดยเฉพาะการให้กำลังใจที่หน้าศาลก็ ในลักษณะของความผูกพันที่เรามีต่อกันกับพี่น้องประชาชนอันนี้ก็คงเป็นการให้ให้กำลังใจกันตามปกติค่ะก็อย่าขอตีความเป็นอย่างอื่นเลยนะคะ
คดีใกล้จะงวดเข้ามาทุกทีแล้วกำลังใจตอนนี้ยังดีอยู่ไหม
ก็กำลังใจก็ดีอยู่ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าซึ้งมากกว่าซาบซึ้งใจค่ะกับกำลังใจที่ที่ให้ดิฉันมาตลอดเวลานะคะไม่ว่าวันนี้
นะรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ย ที่มันออกมาเฮงซวยตรงนั้นเป็นนี้ตรงนี้เป็นนี้มั่วๆเนี่ย มันเขียนรัฐธรรมนูญไปมันมองเห็นหน้าผมไปทั่วนะ
อ่ะ
เหมือนเอ้ยมันมีประโยคนี้คุณเก๋เขาบอกว่า ช้างสีชมพู อย่าคิดถึงช้างสีชมพูนะ ยิ่งคิดเนี่ย มันก็ยิ่งมา <laughs> นะฮะบอกอย่าคิดถึงทักษิณเนาะทักษิณมาเลยนะฮะมามาตลอดมาไม่เคยหายไปเลย
อืม
โหความจริงแล้วเนี่ยนะผมเนี่ย
นะครับ
เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองอยาก ให้ผมแนะนำอะไรช่วยอะไรผมยินดีอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อืม ครับอ่า
นี่เงินเดือนก็ไม่เอานะ
อ่า
เงินเดือนก็ไม่เอา
เลี้ยงหลานอย่างเดียวพอ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานอย่างเดียวเอา
อืม
ก็ ไม่ได้ขอเงื่อนไขอะไรเลยมีอะไรผมก็รักบ้านรักเมืองรักประชาชน ผมเนี่ยเป็นห่วงชาวบ้านที่สุดวันนี้
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาลำบากเราก็อยากช่วย
ครับ อืม
และเขาก็ไม่เคยลืมเราเราก็ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณ
อืม
ครับ
ครับเอาอย่างนี้อีกอีกสองสัปดาห์เรากลับมาพี่ด้วง เพราะว่ามันจะมีความชัดเจนเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้
อืม
เรื่องของพรบพรรคการเมือง แล้วก็วัน พุธหน้า เรื่องของการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีความชัดเจนเพราะฉะนั้นวันที่หกธันวาเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาเอา
อยากกระพริบตานะครับอ่า
บอกได้เลย
อ่า วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งใน Clubhouse ทั้งใน Media Partner แล้วก็ Facebook YouTube สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ในเชิงปรากฏการณ์ศาลฎีกานักการเมืองออกหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีย้ายถวิลเปลี่ยนศรี นะครับศาลฎีกานักการเมืองออกหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรสั่งย้ายถวิลเปลี่ยนศรีหลังวันนี้นัดการพิจารณาแล้วนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มาเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีการออกหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีต นายกรัฐมนตรีหลังมิได้มาศาลไม่แจ้งข้อขัดข้องนะครับหรือขอเลื่อนคดีจึงออกหมายจับ ตามพรบว่าด้วยวิธีการพิจารณาอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด วรรคหนึ่งนะครับทางศาลได้พิจารณา คดีครั้งแรกสอบปากคำให้การในคดีหมายเลขดำอม หนึ่งสิบเอ็ดทับสองห้าหกห้า ที่อัยการสูงสุดนะครับเป็นคดียื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในความผิดประมวลกฎหมายอาญา มาตรานะครับหนึ่งห้าเจ็ดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดและปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตกรณีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีกับพวกใช้อำนาจโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติในขณะ ให้มาดำรงตำแหน่งรักษาการนะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการการเมืองประจำ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยฟ้องเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาต่อมาศาลประทับรับฟ้องตามพรบว่าด้วยวิธีการพิจารณา คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา และได้ ส่งหมายเรียกคำสำเนาคำฟ้องให้จำเลยโดยวิธีการปิดหมายกับประกาศที่หน้าศาล วันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดพิจารณาครั้งแรกนะครับ ผู้รับมอบอำนาจโจทก์มาศาลส่วนจำเลยไม่เดินทางมาศาลจำเลยตั้งนายนรวิทย์ ล่าแหล่งนะครับและนาย วินัท ญาติมนตรีเป็นทนายจำเลยนะครับ โจทก์แถลงว่าปัจจุบันจำเลยไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดทางการเมืองกรณีจึงไม่จำเป็นต้องมีการคำสั่งเกี่ยวกับการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยอีกต่อไปจำเลยมิได้มาศาลโดยไม่แจ้งข้อขัดข้อง หรือร้องขอเลื่อนคดีจึงออกหมายจับตามพรบว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด วรรคหนึ่ง จำเลยมิได้มาศาลนะครับถือว่าเป็นการปฏิเสธพรบว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสาม วรรคสาม ตอนท้ายทนายจำเลยแถลงขอยื่นให้การเพิ่มเติม เป็นหนังสือภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่ นี้ นะฮะอนุญาตตามขอ นัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีต่อมายิ่งลักษณ์ชินวัตรฮะก็โอดบอกว่าโดนแกล้งไม่จบนะครับนายกย้ายข้าราชการคนเดียว โดนคดี นะครับยิ่งลักษณ์ก็ปรากฏว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะยิ่งลักษณ์ก็ได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อกรณีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีกับพวกใช้อำนาจโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี นะครับและสภาความมั่นคง ขณะนั้นมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำโดยมีมิชอบนะครับเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็ยิ่งลักษณ์ก็โพสต์ข้อความว่า จากข่าวออกหมายจับดิฉันการย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี มีประเทศไทยประเทศเดียวที่นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งย้าย ข้าราชการคนเดียวถูกดำเนินคดีนะครับแฮชแท็กถูกกลั่นแกล้งไม่จบ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์อธิบายหุ้นส่วนกันนะ ประการแรกคดีนี้เนี่ยมันมีการฟ้องร้องโดย มีการไปร้องต่อปปชโดยถวิลเปลี่ยนศรีไปร้องปปชปปชชี้มูลมีความผิดนะครับส่งไปที่อัยการอัยการก็ส่งฟ้อง นะครับส่งฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตก็ไต่สวนตามปกตินะครับปรากฏว่า ยิ่งลักษณ์ไม่มาศาล พอไม่มาศาลก็ไม่ขอเลื่อน ไม่มีเหตุในการขอเลื่อนไม่มีอะไรอย่างหายไปเฉย ศาลก็เลยออกหมายจับ และยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเนี่ย เขาอะผิดนะถูกกลั่นแกล้ง นะ เขาถูกกลั่นแกล้งจากใครก็ไม่รู้อะนะ กลั่นแกล้งแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง แต่กลับโดนกลั่นแกล้งนี่คือสิ่งที่เขาพูดนะ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ย คือ มันเป็นปกติฮะไม่มาศาล ฮะ เป็นจำเลยไม่มาศาลศาลก็ออกหมายจับ นะครับทนายของยิ่งลักษณ์นะก็บอกว่า ยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้มีความผิดนะ นะฮะเพราะศาลยังไม่ได้พิพากษา ตอนนี้แค่ไม่มาศาลเอง นะฮะยังไม่ได้เป็นผู้มีความผิดตามกฎหมาย นะนั่นก็เป็นข้อต่อสู้ของแต่ละฝ่าย นะคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยิ่งลักษณ์เนี่ย ไปย้ายถวิลเปลี่ยนสีทั้งที่ถวิลเปลี่ยนสีไม่มีความผิดอยู่ๆก็ย้ายไม่ได้ย้ายตามกรอบเวลาด้วย นะฮะซึ่งข้อต่อสู้ของฝ่ายจำเลยเนี่ยก็บอกว่านี่ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่จำเป็นต้องพักการทำงานก็ได้จริงๆมันฟ้องกันมาคดีนี้ตั้งนานนานตั้งแต่ปีห้าสี่แล้ว นานมาก นะครับแล้วมีการขึ้นศาลกันไปรอบแล้ว คดีนี้ห้าสี่ก็ตกอยู่ก็แหละ เจ็ดแปดปีแล้ว นะฮะ เกือบสิบปีแปดปีเนี่ยเกือบสิบปีดิ นะฮะ นั่นหมายความว่าเวลาคดีนี้ใช้เวลาฟ้องร้องกันยาวนานมาก นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คือยิ่งลักษณ์มีความผิดหรือเปล่า นะครับเรื่องนี้ศาลก็นัดอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดือนมีนาคมปีหกหก นะครับแต่ก็ตามหลังจากเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวแล้วนะครับมีการออกหมายจับปรากฏว่าที่ภาคใต้ นะฮะ เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นในแฟลตตำรวจมีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บนับสิบคน นะฮะ ที่นราธิวาส นะครับก็ มีคนเสียชีวิตด้วยมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย นะฮะแล้วก็หลังการประชุมเอเปก ได้ไม่ถึงเจ็ดวันคือตกวันที่สี่พอดี นะฮะซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงสถิติในช่วงวันเดียวกันเนี่ย อินโดนีเซียก็เกิดเหตุแผ่นดินไหว อีกประเทศหนึ่งก็ปรากฏว่าเกิดฝนดาวตกเห็นชัดแล้วก็เกิดระเบิดกลางอากาศขึ้นมานะครับแล้วก็ ใน อีกหลายประเทศก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเตือนสึนามิขึ้นมาอีกนะฮะรัสเซียภูเขาไฟก็กำลังจะระเบิดตอนนี้ก็มีการเตือนขึ้นมา ไทยก็มีการเกิดเหตุคาร์บอมในสหรัฐอเมริกามีเหตุกราดยิงเกิดขึ้น นะครับ เรื่องของยิ่งลักษณ์ ถามว่าใครกลั่นแกล้ง หุ้นส่วนคิดว่าใครอะนะฮะศาลนัดมาศาล ไม่ยอมชี้แจงศาลไม่ยอมทำเรื่องขอศาลขอเลื่อน ไม่แจ้งเหตุผลที่ไม่มาศาล นะฮะ แล้วคิดว่าใครเป็นคนทำยิ่งลักษณ์อ่ะนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองมีคนตั้งคำถามบอกว่าเอ้า เขามาจากการเลือกตั้ง นะฮะมันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการมาศาลไม่มาศาลด้วยเหรอ ก็คงเป็นคำตอบอีกเหมือนกันนะ นะฮะนายกรัฐมนตรีจะเกี่ยวข้อง กับกรณีมาจากการเลือกตั้งไม่มาจากการเลือกตั้ง กับการขึ้นศาล มันคนละเรื่องนะคนละกรณีไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้วโดนกลั่นแกล้งประเด็นคือใครกลั่นแกล้งอ่ะ ตัวเองไม่มาศาลเองอ่ะใครไปกลั่นแกล้งเขา นะครับ เหตุการณ์นี้ก็คงเป็นคำตอบนะให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกันนะ ตอนนั้นโอ้โห มีความสุขผมเคยเรียนไปแล้วหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะโอ้ยทักษิณเอายิ่งลักษณ์มานะเอาน้องสาวมามาเป็นตัวแทนของตัวเองมาเล่นการเมือง นะคนฉลาดเขาไม่ทำกัน นะสุดท้ายตอนนี้ก็โดนอีกหมายจับไม่ใช่คดีแรกอีกคดีหนึ่ง สาเหตุที่ไม่มาเพราะยิ่งลักษณ์เคยโดนคดีหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกันนะศาลจำคุกไปแล้ว นะครับ มาก็ต้องโดนจับคดีเก่าคราวนี้ก็บวกคดีใหม่เป็นสองคดี ยังมีคดี นะครับที่น่าสนใจคือคดีจำนำข้าวภาคสอง ที่คราวนี้พยานปากสำคัญกลายเป็นบุญทรงเตลิยาภิรมย์ คนใกล้ชิดยิ่งลักษณ์ คนใกล้ชิดทักษิณคนใกล้ชิดเจ๊แดงมาเป็นพยานนะครับในการกล่าวหาซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตรวบรวมหลักฐานไว้แล้วและมีคนที่เกี่ยวข้องอีกเจ็ดสิบเอ็ดรายจำได้ไหมคดีฉันมาฆ่าผมเคยเรียนไว้ว่า มีถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองคดีนะฮะอันนี้เป็นภาคสองคดีที่สองอยู่นะฮะเรื่องของ จี ทู จี คอยดูแล้วกันนะว่าปปช.จะชี้มูลอย่างไรแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คดีนี้ยาวนานกว่าสิบปีนะครับที่เกี่ยวข้องกับจำนำข้าว คดียิ่งลักษณ์นะครับเรื่องถวิลเปลี่ยนสีก็แปดปีเก้าปีเข้ามาแล้วถือว่ายาวนานแล้ว นะครับแล้วก็ใครไปแกล้งเขาหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าใคร เป็นคนกลั่นแกล้งเขากันแน่ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.